สวัสดีครับ รถขุดนำเข้าราคาถูกครับผมคุณลูกค้า มีงบ สองแสน บาทก็เป็นเจ้าของรถขุดได้แล้วนะครับ ที่ร้านสองรถสวย วันนี้นำเสนอเป็น SUMITOMO เอส เอช แปดห้า ยู เอ็กซ์ ครับผม เป็น Offset Boom ครับ สามารถสไลด์ซ้ายสไลด์ขวาได้ แล้วก็เป็นทรงกลมมนกระทัดรัดคล่องตัว ช่วงล่างสภาพกิ๊บๆเลย เฟรมสวยหนาๆ ใบดันมีให้คุณลูกค้า เรียบร้อยความกว้างอยู่ที่หนึ่งเมตรห้าสิบเซน และที่สำคัญสามารถขนย้ายได้โดยง่าย ติดสาลี่ลากหนึ่งตัวนะครับผม สามารถ ขึ้นท้ายรถกระบะลากได้ทันทีเลยครับ ถังน้ำมันดีเซลครับ อยู่ทางด้าน ขวามือคนขับ แล้วก็บอดี้สวยทั้งคันนะครับ บอดี้เป็นเหล็กทนทานแน่นอน ด้านหลังก็เครื่องยนต์ Isuzu สามสูบประหยัดน้ำมันดูแลง่าย ใช้งานดีเยี่ยมนะครับ มีระบบกระต่ายเต่าถ้อยเสียอยู่ทางด้านหลัง ช่วงล่างทั้งสองฝั่งกิ๊บๆแบบนี้เลยครับ รถนอกครับ ไม่เคยใช้งานในไทย control นะครับ ขับนิ่มขับง่ายนะครับ อยู่ทางด้านหน้าเบาะ สวยไม่มีฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นนะครับผม มองหารถใช้งานในสวน มองหารถใช้งานส่วนตัวนะครับ ตอบโจทย์การทำงานคุณลูกค้าได้ทั้งหมดเลย มีตะขอเกี่ยวยกของให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ฟันสี่ซี่ สลักรูสามสิบห้ามิล พร้อมลุยให้คุณลูกค้าได้เลย คันนี้ SUMITOMO เอส เอช แปดห้า ยู เอ็กซ์ กับราคาขายเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่งให้ฟรีทันทีทั่วประเทศไทย จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ ฝ่ายขาย ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ